ในชีวิตนี้คุณจะเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังหรือเปล่ามาดูกันนะคะ ไพ่ The World หัวกลับค่ะ มีสิทธิ์เป็นคนที่โด่งดังและโกอินเตอร์ดังไปทั่วโลกเลยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากทีเดียวค่ะ เป็นไพ่ The World หัวกลับ แสดงว่าในอดีตชาติเนี่ยคุณก็เป็นคนดังมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ จึงเป็นไพ่ The World หัวกลับ คุณอาจจะเป็นบุคคลสำคัญของโลกกลับชาติมาเกิดก็ได้นะคะ ลองย้อนไปดูในประวัติศาสตร์นะคะ อาจจะมีบุคคลสำคัญของโลกบางคนที่คุณรู้สึกสะดุดใจ รู้สึกว่าหน้าตาเหมือนคุณมีนิสัยเรื่องราวคล้ายๆกับคุณนะคะ แล้วคุณก็กลับชาติมาเกิดในชาตินี้อีก แล้วก็ทำเหมือนชาติที่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีอะไรที่เพิ่มเติมในชาติที่แล้วที่คุณยังไม่ได้ทำมาสานต่อในชาตินี้ให้ประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้นะคะ จูนเข้ากับคุณได้ เป็นเรื่องราวที่คุณรับได้แล้ว แล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ โกอินเตอร์ดังไปทั่วโลกทั่วจักรวาล ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ